วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 เมษา 2565 เนาะ วันพระราชสมภพของพระเทพ ที่เป็นวันเกิดของท่านนั่นเอง ท่านก็ได้เกิดมาจำนวนนานแล้ว แต่ท่านก็ได้เป็นผู้มีบุญญาบารมีบุญกุศลทำตามพระบิดารัชกาลที่ 9 ของที่ท่านได้บำเพ็ญได้เสียสละมานี่ พระเทพท่านก็ทำแบบอย่างพระบิดา เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นรูปแบบที่ท่านได้ทำไว้ให้พระเทพได้เดินทางตาม เพราะท่านได้จาริกไปหลายที่ ได้ไปพบไปสนทนา ไปทำ ไปสร้างบุญสร้างกุศลจำนวนมากมาย เพราะท่านมีบุญมีกุศลมีบารมี ถึงท่านจะเกิดเป็นเพศผู้หญิงก็ตาม เป็นสตรีก็ตาม แต่จิตใจเข้มแข็งยิ่งกว่าผู้ชาย เป็นผู้ที่ขวนขวายในบุญในกุศล เป็นผู้ที่มีบารมีมากนี่ ฉะนั้นวันเกิดของท่าน ท่านก็เป็นผู้ที่มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเราชาวไทยทั้งหลายที่ได้อยู่ใต้พระสงฆ์นิกรของท่าน เพราะเราผ่านราชการมาตั้ง 10 ราชการแล้ว รัชกาลที่ 1 รัชกาล 2 3 จนถึงรัชกาลที่ 10 เนี่ย คนโบราณหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่า รัชกาลที่ 1 คำว่ามหากาฬ รัชกาลที่ 2 พรานยักษ์ รัชกาลที่ 3 ลักมิตร รัชกาลที่ 4 สถิตธรรม รัชกาลที่ 5 จำแขนขาด รัชกาลที่ 6 ราชโจรัง รัชกาลที่ 7 ทันทุกข์ รัชกาลที่ 8 ยุคทมิฬ ยุคที่ 9 ถิ่นกาขาว รัชกาลที่ 10 ชาวศรีวิไลนี่ ชาวศรีวิไลก็เกิดในยุคนี้แหละ แต่เราเป็นลูกเป็นหลานของรัชกาลที่ 9 ถือว่าเป็นคนโชคดี เป็นคนที่มีบุญมีกุศลตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นพุทธมามกะ ผู้ที่ตั้งมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า มีธรรมอยู่ในจิตใจ ท่านได้เอ่ยตอนที่ท่านครองราชย์ใหม่ๆ ท่านบอกว่าเราจะปกครองโดยธรรมนั่นเอง ท่านจะปกครองโดยธรรมโดยวินัยนั่นเอง ด้วยความเมตตา ความกรุณา ความมุทิตา ความอุเบกขา พรหมวิหารสี่ ท่านมีเต็มที่เต็มกำลัง ฉะนั้นพระเจ้าอยู่หัวท่านก็สวรรคตไปแล้ว รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ถือว่ายุคของศรีวิไล ยุคของอินเทอร์เน็ต ยุคของเฟซบุ๊ก ยุคของแสงสว่างด้วยเทคโนโลยีที่เราได้สื่อสารอยู่ใน LA อยู่ในอเมริกา เราก็สื่อสารกันได้ด้วยเทคโนโลยี ด้วย ไฟเบอร์ต่างๆ ที่ทำให้เราสื่อสารกันได้ ฉะนั้นการใช้ระบบสื่อสารให้เป็นประโยชน์ก็เป็นคุณอนันต์ ถ้าเป็นโทษก็โทษมหันต์ ทำให้ตกนรกหมกไหม้ก็ได้ อยู่ที่การใช้ของเรา เหมือนเรามีมีดมีดหนึ่ง เราจะไปฆ่าคนก็เป็นบาป แต่ถ้าเรามาปอกผลไม้ มาทำหั่นผักหั่นอะไรก็ได้ประโยชน์เนี่ยนะ สิ่งที่เรามีแล้วเราก็ช่างใช้ให้เป็นประโยชน์ ได้อัตภาพได้ร่างกายมา เราก็ต้องเจริญศีล เจริญธรรม เจริญกรรมฐาน เจริญทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะบ่มี วิริยะบ่มี ขันติบ่มี สัจจะบ่มี อธิษฐานบ่มี เมตตาบ่มี อุเบกขาบารมีเนี่ย ฉะนั้นเราก็เจริญเมตตาทุกวันทุกวัน แผ่เมตตาไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ แผ่เมตตาให้ตัวเองมีเต็มที่เต็มกำลัง เราก็บอกให้บุญให้คนอื่นได้ร่วมบุญ ได้ร่วมสร้างเหตุสร้างปัจจัยสร้างวัดวาศาสนาให้ตั้งมั่น ในพระพุทธศาสนา ในศาสนวัตถุ ศาสนวิธี ศาสนธรรม ศาสนบุคคลเนี่ย บุคคลก็อาศัยวัตถุนี้ถึงเป็นอยู่ได้ เสนาสนะ อาหารบิณฑบาต จีวร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ปัจจัยสี่ เราต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน พุทธบริษัทสี่ก็เป็นผู้ที่ขวนขวายในการสร้างบุญญาบารมี ในการสร้างบุญทานบุญกุศล วัตถุทาน สอง ธรรมทาน สาม อภัยทานนี้ ทานมันมีสามลำดับด้วยกัน เราต้องทำไปพร้อมๆ กันด้วยการเอาวัตถุสิ่งของเป็นทาน เอาปัจจัยสี่มาสร้างเสนาสนะ สร้างที่อยู่ที่อาศัยของวัดวาศาสนา เราก็เกิดความปีติ ความยินดี ความภูมิใจ นึกถึงเมื่อไหร่ เราก็เกิดความสบายใจ เหมือนเรามาสวดมนต์ มาแผ่เมตตา มาโมทนาบุญเนี้ย ผ่านไปชั่วโมงแป๊บๆ เดียว ถ้าเรามีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา อิทธิบาทสี่ มันไม่ยากเกินที่เราจะทำได้ ฉะนั้นเรามีร่างกาย มีความศรัทธาปาสัทธะ ความเลื่อมใส เราก็แบ่งเวลามาสวดมนต์ แบ่งเวลามาสร้างคุณงามความดี แบ่งปัจจัยที่เรามี เรามาให้ทานวัตถุสิ่งของเป็นทาน สอง ธรรมทาน สาม อภัยทาน วัตถุสิ่งของเป็นทานก็ทำให้จิตใจเรามีความปีติ ความสุข ความเบิกบานในการสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมี บุญเราก็เกิดในสวรรค์ในหกชั้นได้ ชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน ชั้นปริมาสวัตตีเนี่ยนะ หกชั้นด้วยกัน สวรรค์หกชั้น ถ้าเราอยากเกิดเป็นพรหม เราก็ต้องเจริญสมถภาวนา การเจริญสมถะ ภาวนาคือการเจริญกสิณ 40 นั้นนะ พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสติ กายคตาสติ มรณานุสติ อานาปานสติ แล้วก็อัปปมานุสติ อนุสติ 10 นี่เราก็ต้องหมั่นเจริญ ถ้าเราเจริญพุทธานุสติแล้ว พระพุทธเจ้าท่านนำธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้ามาสั่งสอนให้เราเกิดความศรัทธา พระวินัยมีตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก พระสูตรต่างๆ ก็มีจำนวน 21,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมมีตั้ง 42,000 พระธรรมขันธ์ ให้เรามาเรียนรู้ศึกษา ถ้าเราเรียนรู้ศึกษาแล้วก็เกิดความตั้งมั่น ความศรัทธา ปสาทะ ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ยัสสะ สัทธา ตถาคเต อจลา สุปฏิฏฐิตา ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจะ ยัสสะ กัลยาณัง อริยกันตัง ปะสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเฆ ปสาโท ยัสสะ ทิ อุชุภูตัญจะ ทัสสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ และความเห็นของผู้ใดตรง อัตถาทิโต ทิตัง อาหุ อโมคันตสะ ชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน ตัสมา สัทธัญจะ สีลัญจะ ปสาทัง ธัมมาทัสสนัง อนุญยูเชถะ เมธาวี สรัง พุทธานะ สาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองๆ นี้ ถ้าเรามีธรรมะวินัยอยู่ในจิตใจ เป็นคนไม่จน เป็นคนมีการขวนขวายในบุญกุศล เหมือนสุปพุทธะเป็นโรคเรื้อน บุคคลที่เป็นโรคเรื้อนไปที่ไหนก็คนรังเกียจ หากินขอทานไปวันๆ เพื่อจะยังชีวิตให้อยู่ได้ สุปพุทธะ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเทศน์ธรรมให้มหาชน สุปพุทธะก็จะไปขอทานกับคนที่ไปฟังธรรม ท่านก็ไปอยู่ด้านหลัง ก็ไปแอบๆ ดูว่ายังมีคนให้ทานเขามาจำนวนมาก ท่านก็ไปแอบฟัง แอบฟัง แอบฟังธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เทศน์ให้ฟัง พุทธเจ้าก็เล็งข่ายพระญาณไปหาสุปพุทธะเป็นผู้เฒ่าเข้าถึงโสดาบัน สุปพุทธะก็ได้เข้าถึงความเป็นโสดาบัน ถึงจะเป็นขอทาน เป็นขี้เรื้อนก็ตาม แต่ท่านก็ไม่จนศีล จนสมาธิ จนปัญญา มีท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์นั่นเอง ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มาลองใจลองภูมิ บอกว่า ให้ท่านด่าพระพุทธ ด่าพระธรรม ด่าพระสงฆ์ สุปพุทธะท่านก็ไม่ด่า เพราะอะไร เพราะว่าท่านมีความตั้งมั่น พระอินทร์ก็ปลอมตัวมาบอกให้มาด่าก็ไม่ด่า เพราะว่าท่านเข้าถึงไตรสรณคมน์ มีทาน มีศีล มีสุตตะ มีจาคะ มีปัญญา มีคุณธรรมห้าอย่างนี้ ท่านไม่เป็นคน เป็นคนไม่จน เป็นคนชีวิตเขาไม่เป็นหมัน ย่อมเกิดไปในพระนิพพาน หรือว่าเวียนว่ายตายเกิดไม่เกินเจ็ดชาติ แต่วิบากกรรมวิบากขันธ์ของท่าน ท่านก็ได้โดนวัวมาขวิด ขวิดตายไป ขณะที่เดินไปในกลางถนน มีนางยักษิณีเข้ามาสิงแม่โค พอเข้ามาสิงแม่โคก็ขวิดสุปพุทธะตายไปขณะที่เดินอยู่ข้างถนน วิบากกรรมวิบากขันธ์ของสุปพุทธะเมื่อก่อนในอดีตชาตินี้เกิดเป็นคนร่ำรวยมาก เป็นคนที่มีเงินมีทองมาก ไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเดินมา ท่านก็ถุยน้ำลายสร้างความรังเกียจให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า มีการถุยน้ำลายใส่พระปัจเจกพุทธเจ้า กรรมตรงนั้นนะทำให้ท่านตกนรก หมกไหม้หลายภพหลายชาติ พอวิเศษกรรมมาก็ทำให้ท่านเกิดเป็นโรคเรื้อน เกิดเป็นแผลเป็นตุ่ม เป็นผุพอง เป็นโรคเรื้อนไม่หาย เพราะวิบากวิกรรมที่ท่านไปถุยน้ำลายใส่พระปัจเจกพุทธเจ้า ตอนที่ท่านมาบิณฑบาตเกิดความรังเกียจเดียดฉันท์กับสมณะกับพระปัจเจกพุทธเจ้า วิบากกรรมท่านเลยเป็นคนขี้เรื้อนเนี่ย วิบากกรรมบางทีมันก็ต่อไปถึงหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ เกิดมาเมื่อไหร่ก็เป็นโรคเรื้อน เกิดมาเมื่อไหร่ก็เป็นคนยากจน แต่ท่านได้เข้าถึงไตรสรณคมน์แล้ว ถึงจะเป็นขอทาน แต่ท่านก็เป็นผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัย ละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉา ละสีลัพพตปรามาสสามข้อได้ ท่านเลยเป็นผู้ที่ไม่จน ชีวิตไม่เป็นหมัน ชีวิตไม่เป็นหมัน เป็นผู้ที่เข้าสู่โสดาปัตติผลแล้ว ในวิบากกรรมวิบากขันธ์ของท่านในชาติก่อนๆ นู้น ท่านเป็นลูกเศรษฐี ร่ำรวย เป็นร่ำรวยเงินทอง เป็นคนที่จ้างโสเภณีมาเชยชม มานอนด้วยตั้งสี่คน มีภัททิยะ มีสุปพุทธะ จอมโจรขาวแดง แล้วก็สุปะอะไรอีกคนหนึ่งนี่ จำนวนสี่คน เป็นลูกเศรษฐีจ้างโสเภณีมานอนด้วย แต่ด้วยที่อยากได้เงินได้ทองของนางโสเภณีเนี้ย เลยฆ่านางโสเภณี นางโสเภณีก็อาฆาตพยาบาทเบียดเบียน สุปพุทธะ เบียดเบียนจอมโจรเคราแดง เบียดเบียนพระภัททิยะ ทำให้ทั้งสามสี่คนเนี้ยต้องโดนวัวขวิดทุกชาติไป นี่ในวิบากกรรมวิบากขันธ์ที่ท่านได้ไปฆ่าผู้หญิง ฆ่าผู้หญิงโสเภณีที่ต้องการเงินต้องการทองเนี่ย เนี่ยข้อที่ 1 อภิสมา โลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่น กีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเทยยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ทัมโภ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนด้วยธรรมโดยชอบ สารัมโภ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มัทโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชัง นี่นะ คนที่มัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชัง ย่อมเพลิดเพลินในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย ย่อมไม่เข้าถึงอนุตตรธรรม ไม่เข้าถึงโลกุตตรธรรม ย่อมเวียนในโลกียทรัพย์เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสบอกไว้ว่าคนที่จะทำคุณงามความดีต้องมีศรัทธา ต้องมีศรัทธา วิริยะ ความเพียร สติ ความตั้งมั่น สมาธิ ความระลึกได้ สมาธิ ปัญญา ความรอบรู้นั่นเอง พุทธเจ้าพละห้า อินทรีย์ห้าก็จะมี ฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่ศรัทธา แม้แต่บุพกรรมของนางอุบลวรรณาในอดีตชาติ ท่านก็เป็นโสเภณีตั้ง 500 ชาติ ท่านเป็นโสเภณีตั้ง 500 ชาติ เป็นแม่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าตั้ง 500 พระองค์ เป็นแม่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าตั้ง 500 พระองค์ เพราะท่านอธิษฐานเป็นผู้หญิง เพราะการเป็นผู้หญิงนี้ทำให้เกิดได้ ทำให้เกิดเป็นลูกเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าจำนวน 500 องค์ แต่วิบากกรรมวิบากขันธ์ ท่านเลยได้โดนข่มขืน โดนนายมานพ นันทมานพข่มขืน เป็นหลานชายของท่านนั่นเอง ข่มขืนที่ในกุฏิของท่านนั่นเอง นางอุบลวรรณา วิบากวิกรรม วิบากขันธ์ท่านก็เคยเกิดเป็นโสเภณีด้วย เกิดเป็นแม่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าจำนวน 500 พระองค์ ในอดีตชาติท่านก็เป็น กัณหาเป็นลูกของพระเวสสันดรนั่นเอง ชาลีนั่นเป็นพระราหุลนั่นเอง นี่นะ อดีตชาติ แต่ท่านไม่มีความพอใจของพระพุทธเจ้าที่พระโพธิสัตว์หรือพระเวสสันดรให้ทานแก่ชูชกไป ชูชกก็พาจูงชาลีกัณหา กัณหาชาลีไปตีไปเฆี่ยนไป นางอุบลวรรณาหรือว่ากัณหาก็ไม่เกิดความพอใจและอธิษฐานในจิตว่า ชาติหน้าฉันใดไม่ขอเกิดตามพระโพธิสัตว์อีกแล้ว เราจะไปเกิดเป็นสาวกก็ได้ ขอเป็นสาวกก็พอแล้ว ไม่ได้ปรารถนาเป็นลูกของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์อีก ท่านเลยไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ลูกของพระโพธิสัตว์ ท่านก็เกิดในตระกูลเศรษฐีร่ำรวยมหาศาล เป็นคนที่มีเงินมีทองมาก หน้าตาสดสวยงดงามอย่างยิ่ง แต่ฝ่ายบิดาก็เห็นว่าความงามของลูกสาวนี่ถ้าให้ใครผู้นั้นก็แย่งชิงไป แย่งชิงเพื่อจะแย่งชิงเชยชมเลย มอบบอกให้ลูกสาว เธออยากบวชไหม ถ้าอยากบวชก็จะพาไปบวชเป็นภิกษุณี นางก็รับปากรับคำว่าจะไปบวชกับเป็นภิกษุณี พอบวชไม่นานท่านก็บรรลุเป็นธรรม เป็นโสดาบัน เป็นสกิทาคา อนาคา อรหันต์ตามลำดับ แต่ท่านไม่มีความยินในกามคุณมาก ท่านเลยเบื่อหน่ายในความกำหนัด ท่านเห็นโทษเห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด ในชาติแรกที่ท่านได้เกิดเป็นคนสวยคนงาม ท่านได้เป็นคนยากจน เป็นคนยากจน เป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรกิน อยากได้ห่มผ้าแค่ผืนเดียว ผ้าทองคำ แต่นางก็มีความปรารถนายินดี อยากได้ผ้าทองคำของเศรษฐี เศรษฐีว่าถ้าอยากได้ผ้าทองคำผืนหนึ่ง เราจะให้เธอทำงานตั้ง 3 ปี ถ้าทำได้ถูกใจเราจะให้ผ้าทองคำแก่นางผืนหนึ่ง นางก็ทำงานตรากตรำต้อง 3 ปีกว่าจะได้ผ้าทองคำมา พอได้ผ้าทองคำมาแล้ว นางก็มาเตรียมห่มไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ เตรียมจะห่ม พระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ที่โดนโจรปล้นจีวรไป ก็โดนพระไม่มีเสื้อผ้า เอาใบตองปิดอวัยวะร่างกาย ฝ่ายนางก็เห็นว่าพระไม่มีจีวร เลยเอาผ้าทองคำที่ตัวเองกำลังจะนุ่งจะห่มเนี้ยถวายให้ครึ่งหนึ่ง เห็นพระห่มผ้าจีวรแล้วก็เกิดความศรัทธาเพิ่มขึ้นอีก เราควรถวาย เพื่อจะต่อภพหน้าชาติหน้าอีก แล้วก็ถวายทั้งหมดทั้งสองผืน ทั้งผืนตัดครึ่งหนึ่งก็ถวายทั้งหมดเลย นางก็อธิษฐานเกิดชาติไหนฉันใดขอให้ผู้ที่เจอได้เห็นนางนี้ก็เกิดความหลงใหลใฝ่ฝันอยากได้นางครอบครอง ในวิบากกรรมที่นางถวายผ้ากับพระอรหันต์ชาตินั้นแหละ ทำให้ท่านเกิดมาเป็นคนสดสวยงดงาม ใครเห็นใครได้ทัศนาก็หลงใหลใฝ่ฝันนางไปตลอด แม้แต่พระโพธิสัตว์ที่ชาติหนึ่งท่านเกิดเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในปราสาทราชวัง ฝ่ายสารีบุตรก็เป็นอำมาตย์ ท่านก็เป็นคนที่มีคุณงามความดี มีศีล มีธรรม มีการประพฤติบัติที่ดีงาม ท่านก็เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในหลักธรรม ฝ่ายนางอุบลวรรณาก็เกิดเป็นลูกเศรษฐีเหมือนกัน ผิวพรรณเหมือนดังทองคำ งดงามมาก ฝ่ายเศรษฐีก็บอกว่าจะยกให้กับกษัตริย์ กษัตริย์ผู้ครองเมืองครองประเทศ กษัตริย์ก็ส่งพราหมณ์จำนวนแปดคนมาดูผิวพรรณของนาง มาดูลักษณะที่จะเหมาะควรเป็นมเหสีไหม ฝ่ายพราหมณ์ทั้งแปดคนมาดูแล้วก็เกิดการหลงใหลใฝ่ฝันอยากได้นางครอบครอง อยากได้นางครอบครอง นางเห็นก็เกิดความไม่พอใจในพราหมณ์ทั้งแปดคน ก็ขับไล่พราหมณ์ออกจากบ้าน ฝ่ายพราหมณ์นั้นก็ไปบอกกับกษัตริย์ บอกว่านางนี้ไม่เหมาะควรเป็นนางกาลกิณี เป็นนางที่ไม่เหมาะควรกับพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็ไม่ได้เอานางมาเป็นมเหสี ฝ่ายเศรษฐีก็ปรารถนาให้ลูกสาวเนี่ยเป็นภรรยาของอามาตย์ ก็ยกลูกสาวที่เป็นนางอุบลวรรณาให้แก่อามาตย์ อามาตย์ก็ได้ครอบครองนางไป นางก็เกิดความเพลิดเพลินในความสวยความงามของนาง นางก็อยู่ในบ้านของอามาตย์ อยู่ในเมือง พระเจ้าแผ่นดินท่านก็เสด็จประพาสในเมือง ไปผ่านบ้านอามาตย์ นางก็อยากโชว์ให้พระเจ้าแผ่นดินได้ชมเห็นร่างกายของนาง ก็เกิดออกมาจากหน้าบ้าน หน้าต่าง พอมาเห็นพระกษัตริย์มาเห็นก็เกิดการหลงใฝ่ฝันอยากได้นางครอบครอง กินไม่ได้นอนไม่หลับ กลับไปปราสาทราชวังไม่มีอะไรจะกิน เลยให้ทหารไปดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของใคร ก็สืบรู้ว่าเป็นภรรยาของอามาตย์ ฝ่ายอามาตย์ก็มาหาอุบายเพื่อให้กษัตริย์ให้ครองราชย์อยู่ต่อไป ท่านก็หาอุบายจะยกภรรยาให้แก่กษัตริย์ กษัตริย์ก็ไม่เอา ไม่เอาเพราะอะไร ท่านว่าถึงท่านจะดิ้นตายตอนนี้ ถึงท่านจะเป็นอะไร เราจะไม่เอาภรรยาใครมาครอบครอง เราจะครองด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยการประพฤติบัติที่ดีงามนี้ ด้วยพระโพธิสัตว์ที่มีธรรมวินัยอยู่ในจิตใจ ท่านเลยไม่ผิดศีลผิดธรรม นางอุบลวรรณาก็เป็น เป็นอดีตก็เป็นภรรยาของพระสารีบุตรนั่นเอง เนี่ยเป็นอามาตย์เนี่ย วิบากกรรมวิบากขันธ์ทุกภพทุกชาติ ที่เราเคยเกิดมา เคยร่วมกันมา สร้างบารมีร่วมกัน เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ เคยปู่ย่าตายายกัน เราต้องมีความเชื่อว่าอดีตส่งผลปัจจุบัน ปัจจุบันทำให้เราหมดราคะได้ หมดโทสะได้ หมดโมหะได้ ฉะนั้นเราต้องหมั่นฟังธรรม หมั่นเจริญศีล เจริญธรรม เจริญการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม เพราะการให้ทาน การสมาทานศีล การเจริญสมาธิ การเจริญภาวนา ทำให้เราเกิดความศรัทธา ปสาทะ ความเลื่อมใส ต่อธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า เราหมั่นให้ทาน หมั่นสมาทานศีล หมั่นเจริญสมาธิภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันทุกวัน แล้วก็เป็นคนที่สร้างคุณงามความดี แล้วก็หมั่นสร้างกุศล ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐาน เมตตาอุเบกขา บารมี 10 ก็จะเต็มที่เต็มกำลัง เพราะฉะนั้นเราต้องทำบ่อยๆ ทำให้เป็นวสี เป็นความชำนาญ อย่างเราสวดมนต์ อย่างเราฟังธรรมนี้ไม่เบื่อ วันไหนไม่ได้ฟังธรรม วันไหนไม่ได้สวดมนต์ มันขาดอะไรไปอย่าง เหมือนเราไม่ได้กินข้าว มันไม่อิ่ม มันร่างกายอยู่ไม่ได้ มันกระสับกระส่าย มันวุ่นวาย ฉะนั้นการให้ทานก็ดี การสมาทานศีล การเจริญสมาธิภาวนา เราต้องหมั่นทำ ถ้าเราทำเป็นประจำ เป็นวสี เป็นความชำนาญแล้ว เราก็ขาดไม่ได้ ขาดคุณงามความดี หมั่นเจริญศีล เจริญธรรม เจริญการปฏิบัติภาวนาไปเรื่อย เราก็มีความสุขด้วยการมีอริยทรัพย์เจ็ดประการ ด้วยการมีศรัทธา มีศีล มีหิริ มีโอตตัปปะ มีพาหุสัจจะ มีจาคะ มีปัญญานั่นเอง ปัญญาเราก็รอบรู้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกิดมาเพื่อเสียสละ เสียสละร่างกายมาสร้างคุณงามความดี บางครั้งบางคราวเราไปทำงานที่วัด ปูตัวหกเหลี่ยมจนมือเป็นแผลเป็นเลือดไหลออกมาเลย เราก็ต้องทนเอา ทนเพื่อเราจะเอากายเนี้ยเอาบูชาพระพุทธเจ้า เอากายบูชาพระธรรม กายเอาบูชาพระอริยสงฆ์ จิตใจเราจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานเนี่ย การที่เรามาสร้างคุณงามความดี เรามีร่างกาย เราร่างกายให้เป็นประโยชน์ที่สุด ในการที่เราเกิดมาแล้ว เราก็มีแต่แก่ แก่เจ็บตาย มีความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของตน เราต้องเชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของตน พุทธเจ้าให้เราพิจารณาห้าอย่าง เรามีความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บเป็นธรรมดา ความตายเป็นธรรมดา ความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เรามีกรรมเป็นของตนนี่นะ ก่อนที่เราจะพลัดพราก เราพยายามสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นในจิตใจ เพราะอริยทรัพย์นี่จะทำให้เรามีความ เพลิดเพลินอยู่ในบุญในบารมี เกิดมาชาติไหนเราก็จะเป็นผู้นำสร้างคุณงามความดี นำในการเจริญศีล เจริญธรรม เจริญการประพฤติปฏิบัติในการอธิษฐานในการปรารถนา เพื่อจะเป็นสิ่งที่เราปรารถนา ถ้าเราปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า เราก็สร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์ตั้งสร้างบารมีตั้ง 30 อสงไขย ตั้ง 30 ทัศนะให้เต็มที่เต็มกำลัง ต้องสร้างบารมีไปเรื่อย ทานบารมี ศีลบารมี จนถึงอุเบกขาบารมี ข้อสุดท้ายนี่ อุปารบารมี อุปารบารมี ปรมัตถบารมีนี่ อุปารบารมี บารมี 20 ปรมัตถบารมี บารมี 30 ให้เต็มที่เต็มกำลัง ฉะนั้นเราต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นเจริญทาน เจริญศีล เจริญสมาธิ เจริญปัญญาไปเรื่อย เพราะศีลสมาธิปัญญานี่ทำให้เราเกิดวิชชา เกิดวิมุตติความหลุดพ้นได้ เพราะเราไม่หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ ฉะนั้นเราต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นเจริญศีล เจริญธรรม เจริญกรรมฐาน น้อมกราบพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง มันซึ้ง มันลึกซึ้ง มันซึ้งในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เราก็พร้อมจะตรัสรู้เป็นสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิ เป็นพุทธภูมิตามที่เราปรารถนาไว้ ถ้าเราไม่ปรารถนาสูงไว้ เราก็จะเวียนต่ำ เวียนไปอบายภูมิ เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เราจะเวียนเจอแต่ความทุกข์ ความยาก ความลำบาก ฉะนั้นเราต้องมีการเสียสละ มีการแบ่งปัน มีการให้ทาน สร้างวัดวาศาสนาให้เกิดความตั้งมั่น ให้เกิดความปสาทะ ความเลื่อมใสในวัดวาศาสนา เพราะว่าพระมามีแต่เสียสละ เสียสละทุกอย่าง เสียสละลูก เสียสละเมีย เสียสละบ้านช่องห้องหอ เป็นอนาคาริก เป็นผู้ที่มีธรรมวินัยในจิตใจ ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ อยู่ถ้ำเมืองนะเราก็อยู่ได้ อยู่ห้วยฮุงเราก็อยู่ได้ เพราะเราเกิดมาเพื่อจากภพเพื่อพราก ฉะนั้นเราต้องสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราเนี่ย จิตใจนี้สำคัญ เพราะจิตมันไม่ตาย จิตเราเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยในภพไหน ถ้าเรามีอริยทรัพย์เจ็ดประการแล้ว เราก็เกิดในที่ดีที่จะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ถ้าเราเบื่อสวรรค์แล้ว เราไม่อยากเกิดโลกสวรรค์แล้ว เพราะสวรรค์พรหมโลกมันก็หมดได้ แต่เข้าสู่พระนิพพานไม่มีหมด ไม่มีสิ้น ไม่มีทุกขัง ไม่มีอนิจจัง ไม่มีอนัตตา มีแต่โลกุตตรธรรม มีแต่นิโรธนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องปรารถนาสูงไว้ ปรารถนาเพื่อความหลุดพ้นจากกามราคะ ภวะโอฆะ ทิฏฐิโอฆะ อวิชชาโอฆะนี่ คือจากกามโอฆะ ถ้าเราติดพวกนี้เราก็ไปไหนไม่ได้ เราต้องข้ามกามโอฆะ ภวะโอฆะ ทิฏฐิโอฆะ อวิชชาโอฆะให้ได้ ถ้าเราข้ามไม่ได้ก็เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ถ้าเราอยากหลุดพ้นเราต้องจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียร ผู้จะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ด้วยปัญญา ด้วยการพิจารณาโดยถี่ถ้วน ด้วยความพร้อม ด้วยความเพียร คนจะล่วงทุกข์ด้วยความเพียร ฉะนั้นเราก็โมทนากับทุกท่านทุกคนที่เรามารวบรวมกันสร้างคุณงามความดี สร้างทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะบ่มี วิริยะบ่มี ขันติบ่มี สัจจะบ่มี อธิษฐานบ่มี เมตตาอุเบกขาบ่มี ทัสสะบ่มี บ่มี 10 อุปปาระบ่มี บ่มี 20 ปรมัตถะบ่มี บ่มี 30 จงน้อมบุญกุศลบารมี 10 บ่มี 20 บ่มี 30 เนี่ยที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมาแล้ว จงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ มีบุญกุศลน้อมแผ่ไปให้บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยาก ความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยาก ความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงมาสร้างคุณงามความดี จงภวะเป็นเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ได้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ.